สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแต่งในธีมของ Pantone สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็คือสีม่วงนะคะ สี Very Peri นะคะ ก็เดี๋ยวลง corrector ลงรองพื้นนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไป วันนี้ตีเลือกใช้นิ้วนะคะ ก็จะค่อยๆเกลี่ยเก็บรายละเอียดไปนะคะ เนียนดีแล้วก็ลงคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ เกลี่ยให้ค่อย blend เขาให้เข้ากันนะคะ อ่า ทีนี้นะคะเก็บไปเรื่อยๆ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ทั้งหมดเลย เสร็จเรียบร้อยเราก็เริ่มแต่งตากันเลยนะคะ เอ่อ ที่เห็นขาวๆนะตีเอาแป้งฝุ่นเบคไว้ก่อนเนาะ กลัวอายแชโดว์มันหล่น อ่ะ ก็เขียนเป็น liner นะคะ เป็นโค้งคร่าวๆไว้ใช้แปรง blend ไปเลยนะคะ จะให้มันยาวแค่ไหน อ่า แล้วก็เขียนด้วย เขียนตามด้วยเส้นกระบอกตานะคะ นั่นแหละ เขียนตามไปเสร็จแล้วก็ตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ วาดไปให้ครบเลยนะคะ เก็บรายละเอียด เก็บความคมของเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็เอาสีอายแชโดว์นะคะ สีส้มลงหางตาตามด้วยสีม่วงนะคะ ลงที่หัวตานะ พอเสร็จแล้วก็ลงตาข้างล่างด้วยนะคะ ม่วงเนี่ยจะใช้ม่วงเข้มม่วงอ่อนสลับกันไปนะคะ เนี่ยส่วนสีเส้นเนี่ยจะเลือกใช้สีม่วงเข้มนะคะ เพื่อให้มันสีมันเด่นชัดขึ้นมานะคะ liner ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือสีม่วงก็เพื่อนๆก็เลือกใช้ได้ตามแบบเฉดที่ตัวเองมีเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตานะคะ ปัดขนตาบน ปัดขนตาล่างนะคะ ปัดเสร็จแล้วเราก็จะติดขนตากันนะ อ่ะ พอติดขนตาเรียบร้อยเนี่ยนะคะ ก็มาเขียนคิ้วกันเนาะ เขียนคิ้วก็ตามรูปโครงหน้าโครงคิ้วใครคิ้วมันเลยนะคะ เสร็จนี้ก็จะติดเพชรนะคะ เพิ่มกิมมิคให้ลุคนี้ดูสนุกสนานขึ้นนิดนึงนะคะ อ่า ติดสักสองสามเม็ดนะคะ ก็จะเลือกใช้โทนม่วงชมพูนะคะ เพื่อให้เข้ากับธีม ส่วนสีปากเนี่ย ที่ลองวาดดูแล้ว ลองทาดูแล้วสีนี่มัน มันแย่งกับตาเกินไปนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายที่จะ drop ลง ขอเป็นแบบสีนูดแล้วก็เป็นลิปกลอสทับจะดีกว่านะคะ นี่ก็หามุมว่าผมจะยังไงดี สุดท้ายก็เปลี่ยนแบบผมนะคะ ตามนี้เลย นี่ตีเลือกใช้นะคะ เอ่อ ลอนของ Babyliss นะคะ เป็น Wave Envy นะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ